สุดปัง พิศวาสฆาตเกมทำสถิติใหม่ฟาดเรตติ้งไปแบบจุกๆ ยังเข้มข้นสนุกและน่าติดตามสุดๆสำหรับละครดราม่าพิศวาสฆาตเกม ซึ่งนำแสดงโดยเจมส์ จิรายุ และจีน่า ญีนา ล่าสุดยังคงแรงต่อเนื่อง โดย อี พี ล่าสุดทำสถิติใหม่ คว้าเรตติ้ง new high ไปได้ที่ สองจุดแปด สมกับเป็นละครความหวังของช่องสาม มีแววว่าน่าจะไต่ระดับความแรงขึ้นได้อีกอย่างต่อเนื่อง